สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับจากวัดภูเขาทองนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่บริเวณเขตวัดนะครับด้านทิศใต้ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นถุงเพาะชำนะครับต้นฝ้ายซึ่งจะนำมาปลูกนะครับ ในวัดภูเขาทองนะครับ ซึ่งก็ จำนวนนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับประมาณ500ถุงนะครับวันนี้นะครับแม่ชีก็กำลังเตรียมดินลงเมล็ดนะครับในแต่ละถุงนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็แม่ชีนะครับก็ช่วยกันนะครับที่จะปลูกฝ้ายนะครับก็ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีการ เริ่มเอาเมล็ดนะครับเพาะแล้วก็บางส่วนเนี่ยได้ทำมาก่อนหน้านี้นะครับก็เริ่มแตกเป็นต้นอ่อนแล้วนะครับ ฝ้ายนะครับที่นิยมปลูกในประเทศไทยนะครับก็คือพันธุ์เฮอร์ซูทุมนะครับ เวลาเราลงแปลงจริงๆนะครับก็ฝ้ายเนี่ยต้องการ น้ำ ไม่เยอะนะครับแต่ต้องเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำได้สะดวกนะครับ สำหรับดินที่ปลูกฝ้ายนะครับในประเทศไทยที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นดินแถว สุโขทัยแถวกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐม ปกติแล้วนะครับดินที่ปลูกฝ้ายนะครับก็ปลูกได้ทุกชนิดแต่มี สิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องสามารถระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับว่าแม่ชีช่วยกันนะครับ เตรียมดินนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับก็ จะเป็นบ่อ ที่หมักปุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นสภาพดิน ก็มีการ พัฒนาคุณภาพมาโดยตลอดนั้นดินก็จะมีพวกฮิวมัสพวกปุ๋ยนะครับที่เป็นสารอาหารสำหรับพืชนะครับ ปกติฝ้ายนะครับแม้ว่าดินจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นได้ดีนะครับเหมาะกับการปลูกในประเทศไทย ซึ่งถ้าดินมีความสมบูรณ์เกินไปนะครับก็ไม่ดีนะครับ เนื่องจากต้นฝ้ายเนี่ย เมื่อเติบโตแล้วเนี่ย ก็จะมีขนาดใหญ่เกินไป ก็จะไม่สะดวกนะครับในการบำรุงรักษา ในการมาฉีดยานะครับกำจัดแมลงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปนะครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีนะครับแม่ชีที่มาบวชในช่วงบรรพชาสามเณรฤดูร้อนเมษายนนะครับปี 2567 นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นด้านหลังนะครับด้านทิศใต้นะครับของวัดนะครับ ดินบางพื้นที่นะครับแม้ว่าจะปลูกข้าวโพดเนี่ยไม่ได้ผลดีเท่าไหร่นะครับแต่กลับปลูกฝ้ายนะครับได้งดงามทีเดียวนะครับ เรามาดูนะครับนี่ก็กำลัง เตรียมนะครับเตรียมดินอยู่นะครับทีนี้ สำหรับที่ได้ ลงเมล็ดนะครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเริ่มแตก ใบอ่อนนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ ปกติแล้วเวลาเตรียม ดินนะครับก่อนจะปลูกฝ้ายควรจะเตรียมก่อนนะครับประมาณ1เดือนนะครับปรับปรุงสภาพความร่วนซุยของดินนะครับให้สามารถระบายน้ำได้ดี ทีนี้ที่สำคัญนะครับระยะเวลานะครับที่จะปลูกจริงๆแล้วนะครับควรจะปลูกนะครับ อยู่ที่ประมาณเดือน มิถุนายน กรกฎาคมนะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ควรจะจัดเวลานะครับให้สามารถที่จะให้ดอกของฝ้ายนะครับแตกปุยแตกสมอนะครับในช่วงฝนหยุดตกนะครับ ก็อาจจะเริ่ม ต่างสักเดือนนะครับ หรือครึ่งเดือนนะครับแล้วแต่สภาพพื้นที่นะครับ ทางภาคอีสานนะครับก็จะเริ่มลงปลูกกันนะครับประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ การปลูกบนแปลงนะครับก็ ส่วนมากก็จะหลังจากเตรียมแปลงแล้วก็จะหยอดหลุมนะครับ ใน1ไร่เนี่ยนะครับก็จะใช้ เมล็ดฝ้ายเนี่ยนะครับ ประมาณ2กิโลนะครับ1กิโลของเม็ดฝ้ายนะครับก็จะมีจำนวนเม็ดนะครับประมาณ 8,000 ถึง 10,000 เม็ดนะครับ ส่วนระยะปลูกนะครับก็สำคัญมากก็ต้องปลูกเป็นแถวนะครับแถวหนึ่ง ถ้าตามยาวนะครับก็ห่างกันประมาณ1เมตรถึง1เมตร25เซน แล้วในระหว่างแถวด้วยกันนะครับ ก็ต้องปลูกห่างกัน50เซนนะครับเป็นระยะที่เหมาะสม ในการเก็บเกี่ยวถ้าปลูกแน่นเกินไปนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวลำบากนะครับดูแลลำบากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ที่ มีบางส่วนนะครับที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ แตกเริ่มแตกแล้วนะครับ อายุของฝ้ายนะครับก็เหมือน ข้าว อายุ120วันนะครับ ต้องวางแผนที่จะปลูกแล้วก็ไป รอในช่วงที่ดอกฝ้ายแตกปุยแล้วก็แตกสมอนะครับ หลัง ฤดูฝนนะครับคือฝนต้องหยุดตกไม่งั้นถ้า ฝนยังตกอยู่นะครับ ดอกฝ้ายที่แตกปุยออกมาเมื่อเจอ ฝนนะครับก็จะเสียหายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผู้ที่มาปลูกนะครับ เดี๋ยวดู อ๋อนี่ครับเจอพอดีแล้วครับน้องลลิตครับสวัสดีครับน้องลลิตครับ เดี๋ยวเรามาดูโหคนนี้เจอ แม่งานนะครับขยันขันแข็งมากเลยนะครับ สวัสดีครับน้องลลิตครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเริ่มกันมาเมื่อไหร่เนี่ยปลูก
สวัสดีค่ะ วันที่12ค่ะ
12ก็ก่อนสงกรานต์วันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้ว ไหนอธิบายการปลูกให้พี่ฟังหน่อยสิ เริ่มเราปลูกด้วยเมล็ดหรือเปล่าครับ
เมล็ดค่ะ
แล้วเราเตรียมดินยังไงครับ
ก็พระอาจารย์ก็ให้ถุงมา
ก็เป็นถุงดำนะครับแล้วถุงหนึ่ง
ค่ะ
หยอดประมาณกี่เม็ดครับผม
ก็กระจุกหนึ่งอะค่ะ
กระจุกหนึ่ง
น่าจะประมาณ5 ถึง 6 เมตรอะค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
แต่พระอาจารย์บอกให้2 เมตรอะค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
แต่
1ไร่เนี่ยนะครับ1ไร่เนี่ย จะใช้ประมาณ2กิโล
ค่ะ
นะครับกิโลหนึ่งก็ตกประมาณ 8,000 เม็ดนะครับแล้วก็ต้องเลือกเม็ดที่มีอัตราการงอกที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมองไปด้านนี้นะครับก็จะเห็นมีการเตรียมดินนะครับดินต้องเป็นดินที่ร่วนซุย
ค่ะ
ระบายน้ำได้ดี
ค่ะ
เพราะว่า ส่วน จะอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าเนี่ยฝ้ายขึ้นได้ดีนะครับอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเน้นเรื่องสารอาหารแต่ว่าก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ว่า ระบายน้ำในเรื่องใหญ่เลยนะครับ
พระอาจารย์ให้ถุงมาก็มาขุดตรงนี้ค่ะ
ไหนนะฮะเอามาขุดตรงนี้
มาขุดในบ่อนี้ค่ะ
บ่อนี้เป็นบ่อที่พระอาจารย์หมักปุ๋ยมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นสภาพดินเราจะเห็นนะครับว่าดินค่อนข้างมีสีดำแล้วก็มีธาตุอาหารสูงพอสมควรเลยนะครับก็เป็นดินร่วนซุยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็กรอกใส่ถุงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน คงอยู่ฝั่งนี้มั้งครับ
ใส่ถุงแล้วเอามาเรียงค่ะ
ก็เรียงกันเพื่อเวลารดน้ำจะได้สะดวกด้วยนะ
เอามาเรียง ค่ะ
แล้วก็
วันที่ 12
นี่แค่2วันเองเหรอ <coughs> แค่2วันเองเหรอครับที่จาก
12
เม็ดเนี่ยจนมา แตกเป็นต้นอ่อนแล้วนะ
ค่ะ มารู้สึกจะงอกมา2-3 วันก็งอกแล้วค่ะ
3 วันงอกแล้วนะครับ
ค่ะ
เม็ดฝ้ายหน้าตาอย่างไรนะครับ
อันนี้ปลูกเมื่อวานนะคะเม็ดฝ้ายเป็นแบบนี้
อ๋อเม็ดฝ้ายนี่ก็เริ่มที่จะชื้นแล้วก็เริ่มที่จะ แตกนะครับเดี๋ยวคงเห็นเป็นต้นอ่อนนะครับ
แล้วหนูก็จะปลูกแบบนี้ค่ะ
ก็หวังว่านะครับ อีก120 วันนับแต่วันนี้ไปนะครับเราก็คงจะเห็น ดอกฝ้ายนะครับแตกปุยแตกสมอนะครับบานสะพรั่งที่ วัดภูเขาทอง ครับ บุญรักษาครับ นี่ครับทีมงานที่ร่วมแรงร่วมใจกันเมื่อวานปลูกไปประมาณ ดูแล้วหลายร้อยต้นนะครับ ทีมงานแม่ชีแล้วก็มี สามเณรนะครับ ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับของแม่ชีของเณรนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาทำประโยชน์นะครับให้กับวัดภูเขาทองในช่วงที่มา เจริญภาวนานะครับที่วัดภูเขาทองเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเหมาะที่จะมาเจริญภาวนานะครับรักษาศีลและยังเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับเยาวชนคนทั่วไปนะครับ มีทั้งการทำปุ๋ยหมักนะครับมีทั้งการบริหารขยะนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เรามักพูดกันมากนะครับเรื่องของ BCG Bio Circular Green นะครับ แต่วัดนะครับโดยท่านพระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับท่านทำให้เราดูกันนะครับ มี แปลงเกษตรนะครับ มีเรื่องของการก่อสร้างนะครับที่พัฒนาสร้างขึ้นนะครับจากวัสดุที่ญาติโยมบริจาคนะครับ เป็นวัสดุเก่านะครับซึ่งก็นำมาออกแบบนะครับ ได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับ Pipat Wongwiwat รายงานจากวัดภูเขาทอง บ้านน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง สวัสดีครับ